สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับ Club FM อีกแล้วนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วนะคะของหัวข้อว่าคนดีนาทีสุดท้าย
คนดีนาทีสุดท้ายเธอไม่คิดจะเปลี่ยน accessory เลยเหรอ
ใครจะพร้อมเหมือนเธอเราเตรียมมาเปลี่ยนตลอดมาเริ่มกันเลย สวัสดีค่ะพี่โฟพี่มดหนูชื่อชมพู่ค่ะ ยังไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลย ว้าวว้าวนาง virgin วะ
โอ้
เพื่อนของชมพู่บอกมาว่า มีเพื่อนของเขาอ่ะเห็นรูปชมพู่ในเฟซแล้วก็ชอบเธอมันสวยมากเลยนะ
อ๋อ สวยมากอะอยากเห็นหน้าน้องน้องชมพู่
แกเห็นชมพู่อ่ะ
อืม
ก็เลยบอกไปว่าให้เบอร์ไปเลย
ชอบร้องอย่างนี้นี่แหละ ชอบร้องง่ายๆนี่แหละอยู่ดีให้เบอร์ผู้ชายไปเลยหน้าผู้ชายยังไม่เห็นนะ
หน้าผู้ชายยังไม่เห็นนะ
หน้าผู้ชายแต่ให้เบอร์ไปแล้วเออชอบน้องเนี่ยนิสัยเหมือนฉันเลย
หลังจากนั้นผู้ชายก็โทรมา
อ่ะ
เขาก็ดีกับเรามากๆเลยอาทิตย์สองอาทิตย์แรกก็เลยนัดกันไปดูหนังแต่ว่าไม่ได้ไปกัน2
อ่ะ
ต่อ 2นะคะยังมีเพื่อนไปอีกหลังจากนั้นก็เริ่มเกิดเป็นความรัก
อ่ะ เขาโพสต์อะไรเราก็เริ่มเก็บมาคิดคือโพสใน Facebook อะโพส status อะไรอย่างเงี้ย
แต่มีจุดพีคจุดหนึ่งค่ะคือ
คือ
เขามาสารภาพกับน้องสาวของเราว่า เขาไม่เคยลืมแฟนเก่าได้เลยโดยที่หนูเนี่ย
แกล้งสวมรอยเป็นน้องสาวโอ้ตายแล้วหนักอีกคนนึกว่า CSI นี่มันเรื่องสืบสวนอาชญากรรมหรือว่าอะไรปะเนี่ยฮะ
หนูก็เลยแกล้งสวมรอยเป็นน้องสาวแล้วก็ไปคุยกับเขาในแชทหนูร้ายไหมคะ
น้องคะ
โอเคโอเคน้องเขาต้องการให้เราชมน้องร้ายมาก
ใคร น้องตายมากค่ะ
แล้วยังมาบอกว่าคิดผิดที่มาจีบเราด้วย
เร็วไปด้วย
ไม่รู้ว่า
น้ำตามาจากไหนร้องไห้เยอะมาก
ไม่ พอตอนเช้าเราก็ตั้งสถานะ
status relative status ใน Facebook แบบ in a relationship single หรือแมลง marry อะไรก็ว่าไป
แล้วแท็กไปหาเขาบอกว่า
โทษนะคะต้องเข้าใจค่ะโฟเล่น Facebook ไม่เป็น
แท็กไปหาเขาบอกว่า ถ้ายังมีคนอื่นอยู่ในใจก็ไม่ต้องโทรมาหาเราแล้ว
นางแรงมาก
ชมพู่ร้ายอ่ะ
ชมพู่ร้ายอ่ะ
เขาต้องการให้เราชมร้าย
เอาต่อสิ
หลังจากวันนั้นเขาก็ไม่โทร คือชมพู่ก็อยากจะแบบมันเก๋ๆนี่ไงเธอไม่ต้องโทรมาแบบถ้าเกิดลืมเขาแม่ไม่ต้องโทรมา
แบบเสียใจแต่ไม่แคร์สุดท้ายมันเจ็บเองเนี่ยเหรอ
ผู้ชายไม่โทรจริงๆจ้า แล้วนางก็บอกว่าชมพู่ทำใจไม่ได้เลยค่ะน้ำตาไหลตลอดเลยค่ะแต่แล้วมีวันหนึ่งก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต
อ่า อ่า
เป็นเพื่อนของพี่สาวค่ะ
อ่า
แต่ช่วงนี้ชมพู่กับคนแรกก็เริ่มจะดีกันแล้วค่ะ
อ๋อ
ไม่สวยทำไม่ได้นะคะ ก่อนหน้านี้ที่จะทะเลาะกันเราก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยมีเพื่อนของพี่สาวจะเข้ามาจีบนะเยอะไงโชว์เขา
เยอะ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 
ว่าแบบฉันก็สวยนะชมพู่ก็สวยนะมีคนเข้ามาจีบเยอะแยะถ้าเกิด
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวจะใช้ขอลองดูตอนจบเลยเดี๋ยว
ว่ามีเพื่อนของพี่สาวก็มาจีบเหมือนกันเนี่ยเขาก็ชวนหนูไปดูหนังนะแต่หลังจากวันนั้น2 วันเขาก็ไปโพสต์ status ถึงผู้หญิงคนนั้นแบบว่ายังไม่ลืม หนูเสียใจแล้วก็เสียความรู้สึกมากเลยค่ะควรจะทำยังไงดีคะตัดใจไปคบกับเพื่อนของพี่สาวเลยดีไหมหรือว่าจะอยู่แบบนี้รอเขาลืมแฟนเก่าได้ แล้วถ้าจะทำใจต้องทำวิธีไหนถึงจะลืมเขาบ้างคะ
พี่แนะนำอย่างหนึ่งเลยนะคะ น้องก็สวยๆไปสิคะในเมื่อน้องคิดว่าน้องสวยขนาดนั้นน่ะน้องก็สวยๆชัดๆน้องก็คุยสัพเพเหระไปสิคะ
จริงๆชมพู่ถ้าเกิดชมพู่มีคนมาจีบแล้วอย่างเพื่อนพี่สาวนะคะเราก็ลองเปิดใจดูคุยกับเพื่อนพี่สาวไปก็ได้นะคะเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยแฟนของน้องชมพู่ก็คงไม่มีทางลืมแฟนเก่าได้นะคะมันแสดงว่าชมพู่ยังไม่ถูกสเปคยังไม่คลิกกับแฟนทุกอย่างเขาถึงลืมแฟนเก่าไม่ได้เพราะฉะนั้นชมพู่ไปคุยกับเพื่อนพี่สาวเลยค่ะแนะนำ
อืม อืม อืมดู อืม อืมดูอย่างพี่สิคะ
เธอทำไมจ๊ะ
ฉันก็ไม่ทำไมฉันก็สวยคุยสัพเพเหระไปเรื่อย
โอเคอ่าน
เอาเรื่องไหนอะเธอยืดเกินไปแล้วเธอ
เมื่อยอ่ะ
เปล่าเจ้าชู้ ก็เธอมันน่าเอ็นดู อันนี้ไม่เคยเป็นที่ฉันดูว่าหวั่นไหว